มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สถานศึกษาอนุรักษ์พลังงานประสิทธิภาพสูง การันตีด้วยรางวัล Green Office ระดับดีมาก ระยะเวลากว่า 80 ปี ที่คนสวนสุนันทาได้รับการปลูกฝังจิตสำนึก และนำนโยบายการอนุรักษ์พลังงานไปประยุกต์ใช้ ผ่านกิจกรรมโครงการต่างๆ อาทิกิจกรรม University Green Ambassador การจัดนิทรรศการ Green Library และกิจกรรมรักมหาวิทยาลัย รักโลกเป็นต้น ซึ่งมหาวิทยาลัยได้รับรางวัลสำนักงานสีเขียว Green Office ระดับดีมากในปี 2557 และ 2559 มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีดัชนีการใช้พลังงานต่อคนลดลงกว่า 27.5% ซึ่งเป็นผลมาจากการบริหารจัดการด้านการอนุรักษ์พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพต่อเนื่อง ขณะที่มหาวิทยาลัยมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้น 3.2% และปริมาณผู้ใช้อาคารเพิ่มขึ้นกว่า 33.1% นอกจากนี้คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ยังได้จัดตั้งแหล่งเรียนรู้ และบริการวิชาการด้านพลังงานกับชุมชน เช่น โครงการติดตั้งปั๊มน้ำไฟฟ้ากระแสตรง พลังงานแสงอาทิตย์ที่ตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตก๊าซชีวภาพเพื่อใช้ในครัวเรือน ที่อำเภอบ้านของดุง จังหวัดอุดรธานี โครงการถ่ายทอดการประดิษฐ์กังหันลมสูบน้ำเพื่อการเกษตรที่ชุมชนบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี และระบบ KeyTag e-Office ระบบ e-book และระบบ Energy Meter ในโครงการ Green Library เป็นต้น